เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีทรงทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์อียิปต์ใหม่ในการเดินทางส่วนตัว เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์อียิปต์แห่งใหม่ Grand Egyptian Museum GEM ในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ในการเดินทางส่วนตัว เจ้าฟ้าทรงเสด็จไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกของกรุงไคโรใกล้กับพีระมิดกีซา พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นศูนย์กลางในการศึกษา และสำรวจอารยธรรมอียิปต์โบราณมีงบประมาณการก่อสร้างมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จัดแสดงวัตถุโบราณมากกว่า 50,000 ชิ้น และถูกออกแบบ ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เฉพาะกิจในการศึกษาอารยธรรมอียิปต์ และนี่คือสิ่งที่ทำให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นเรื่องน่าสนใจ ออกแบบโดยบริษัทสถาปนิกจากอแลนเฮนเกนเผิงอาร์คิเทคด้วยการใช้แสงที่เหมาะสมในการดูแลวัตถุโบราณ พื้นผิวผนังที่ทำจากกระจกสีขาวในสไตล์สามเหลี่ยมขนาดใหญ่ ซึ่งสะท้อนรูปทรงของพีระมิดกีซาแต่ไม่สร้างความรบกวนต่อภูมิทัศน์ รูปสลักหินแกรนิตขนาดใหญ่ของฟาโรห์สามเสสที่2ซึ่งมีอายุกว่า 3,200 ปีตั้งอยู่ที่โถงทางเข้า พื้นที่จัดแสดงถาวรกว่า 24,000 ตารางเมตร พร้อมพิพิธภัณฑ์เด็ก และศูนย์การเรียนรู้ทำให้เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกวัย มีวัตถุโบราณมากกว่า 50,000 ชิ้น รวมถึงห้องจัดแสดงพิเศษ คอลเลกชันของกษัตริย์ตุตันคาเมน ที่นำมาจัดแสดงครบชุดเป็นครั้งแรก พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไม่ได้เพียงเป็นสถานที่จัดแสดงวัตถุโบราณเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้อารยธรรมอียิปต์โบราณที่มีคุณค่าสูง ด้วยการนำเสนอที่รวมถึงเทคโนโลยี และสื่อมัลติมีเดียทำให้การศึกษา และสำรวจอารยธรรมอียิปต์โบราณเป็นเรื่องน่าสนใจและเพลิดเพลิน แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ คุณคิดว่าการนำเสนออารยธรรมโบราณด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่นนี้เป็นเรื่องดีหรือไม่ มีคนคิดว่าการใช้เทคโนโลยีในการนำเสนออาจทำให้สูญเสียความเป็นธรรมชาติของวัตถุโบราณ แต่บางคนก็เห็นว่าเป็นการทำให้การศึกษาและสำรวจเป็นเรื่องน่าสนใจมากขึ้น คุณคิดอย่างไร